One, two, three, come on!
Come on, come on.
ครับพาดหัวข่าววันนี้อนุมัติแล้ว 14 ล้านคนได้แน่เงิน 5,000 บาทเยียวยาจากโควิด -19 ข่าวล่าสุดจากทำเนียบรัฐบาลนะครับทางคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติในหลักการตามที่กระทรวงการคลังเสนอนะครับก็คือในเรื่องของการขยายกลุ่มเป้าหมายผู้ได้รับสิทธิ์ของมาตรการชดเชยรายได้ให้กับผู้ที่มีปัญหาจากโควิด -19 นะครับก็คือเงินช่วยเหลือเดือนละ 5,000 บาทจำนวน 3 เดือนจากเดิมเนี่ยก็กำหนดไว้ 9 ล้านคนก็ขยายเพิ่มให้เป็น 14 ล้านคน เรื่องนี้เดิมเนี่ยทางคณะรัฐมนตรีได้มีมติไปก่อนหน้านี้นะครับเห็นชอบในมาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับให้เงินเดือนละ 5,000 บาทเบื้องต้นณตอนนั้นเนี่ยก็กำหนดไว้ที่จำนวน 9 ล้านคนนะครับได้มีการบริหารจัดการงบประมาณจัดเตรียมไว้แล้วแต่ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาทางกระทรวงการคลังได้เปิดให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบลงทะเบียนตามมาตรการนี้แล้วก็พบว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบมีมากกว่าที่ประมาณการไว้ครั้งแรก อีกทั้งมีการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนผู้ที่เข้าข่ายได้รับสิทธิ์ในการชดเชยรายได้เงิน 5,000 บาทนี้นะครับก็พบว่าบางส่วนนั้นมีรายชื่อปรากฏอยู่ในฐานข้อมูลผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมรวมถึงฐานข้อมูลของนักเรียนนักศึกษาแต่ในชีวิตจริงปัจจุบันเนี่ยประกอบอาชีพลูกจ้างเป็นแรงงานหรือว่าประกอบอาชีพอิสระเป็นพ่อค้าแม่ขายต่างๆเนี่ยเป็นอาชีพหลักเลย ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้สามารถช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างทั่วถึงทางกระทรวงการคลังจึงเสนอให้คณะรัฐมนตรีมีการทบทวนมติเดิม ซึ่งณตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังได้อนุมัติแล้วก็โอนเงินให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ไปแล้วประมาณ 4 ล้านคนนะครับก็เท่ากับว่ายังเหลือผู้ที่มีโอกาสจะได้รับเงิน 5,000 บาทตรงนี้อีกประมาณ 10 ล้านคนนะครับก็เรียกว่าได้ลุ้นกันทุกวันนะครับช่วงนี้ก็เร่งตรวจสอบและทยอยโอนเงินอย่างต่อเนื่องครับ โดยการขยายนะครับจำนวนคนที่จะได้รับเงินช่วยเหลือ 5,000 บาทนี้นะครับจาก 9 ล้านคนนะครับก็เพิ่มอีกประมาณ 5 ล้านคนรวมเป็น 14 ล้านคนนะครับซึ่งจำเป็นต้องเร่งให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ได้รับผลกระทบและบรรเทาผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อเศรษฐกิจไทยในอนาคต ทั้งนี้นะครับจากการเปิดให้มีการลงทะเบียนนะครับตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคมนะครับจนถึง ปัจจุบันนะครับมีผู้ลงทะเบียนเนี่ยประมาณ 27.76 ล้านคนนะครับซึ่งถือว่ามากกว่าที่ประมาณการไว้นะครับแล้วก็มีหลายท่านหลายส่วนร้องเรียนเข้ามาว่าอยู่ในข่ายที่จะได้รับเงิน 5,000 บาทนะครับแต่ว่าไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัตินะครับเนื่องจากติดปัญหาในเรื่องของมีรายชื่ออยู่ในทะเบียนเกษตรกรนะครับซึ่งอาจจะมีตั้งแต่รุ่นพ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องนะครับรวมถึงคนที่ทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยนะครับซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้นะครับทางภาครัฐได้เล็งเห็นปัญหานะครับแล้วก็ดำเนินการขยายนะครับเงินที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มต่างๆเหล่านี้นะครับให้สามารถ มีโอกาสมากยิ่งขึ้นนะครับในช่วงวิกฤตโควิดนี้นะครับสรุปก็คือณตอนนี้นะครับก็ได้ตั้งไว้ที่คนจะได้รับเงิน 5,000 บาทอยู่ที่ประมาณ 14 ล้านคนแต่ทั้งนี้ก็ต้องผ่านการตรวจสอบการคัดกรองหลักเกณฑ์ตามที่ได้ประกาศไว้นะครับแล้วหลักเกณฑ์บางส่วนก็มีการทบทวนนะครับเพื่อให้มันมีความเหมาะสมกับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแล้วก็สถานการณ์ณปัจจุบันครับ ขอบคุณข้อมูลจากรัฐบาลไทยและกระทรวงการคลัง วันนี้จบข่าวแล้วครับสวัสดีครับ